สน.แสนแสบ ช่วงสอบปากคำ
เอาล่ะครับได้เวลาในช่วงของการสอบปากคำแล้ว
ใช่แล้วครับพี่เป้ที่เราบอกไปครับมีหนึ่งหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อหน้าหวานเสียงหวาน happy หุ่นีดีมาก
ครับ แล้วหุ่นด เปิดปีแพะมาปีใหม่
ทำไม
เปิดโปรเจกต์ยิ่งใหญ่อลังการเลย
บอกเลยเราต้องไปคุยกับเขากันนะครับต้อนรับด้วยพี่ Nat Sakdator
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
นี่ไง เปิดปีใหม่ปีแพะเปิดศักราชใหม่เปิดซิกแพคดูใหม่
ปีที่แล้วแล้วปีที่แล้วแล้ว
เปิดเลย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 
จ่ายค่าตัวก่อนได้ไหม
เอาใจเข้าตัวโอ้ยเงินมาผ้าหลุด
พี่
เงินมาผ้าหลุดจริง
ไม่ต้องเปิดตรงนี้ก็ได้ผมซื้อไว้ตั้งหลายเล่ม
อะไร ไม่เบาแล้วเราเนี่ย
ไม่เบาไม่เบา แล้วพูดต่อหน้าด้วย
โอเคมาพูดถึงเรื่องของโปรเจกต์นี้ก่อนดีกว่า
ครับผม
ครับ
นะฮะยังไงฮะอาจหารยังไงฮะเปิดโปรเจกต์ใหญ่ปลายปีต้นปีเลย
อาทานเลยฮะ
มันคือโปรเจกต์อะไรพี่
ไม่คือมันเป็นคอนเซปต์ใหม่ของปีนี้ครับว่าถ้าเราออกเพลงทีไรเนี่ยเราจะเรียกมันว่า 1 2 3 project คือมันจะมี
อ่าฮะ
3 ส่วน ส่วนแรกก็คือตัวเพลงตัว
อืม
song เนี่ยแหละส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเหมือน fan activity
อ่า
หนึ่งเพลงสองเป็นแฟน activity
fan activity แล้วก็ 3 เป็น charity event
อ๋
อ
อะไรเงี้ยครับ
อสามส่วนด้วยกันก็เลยมาเป็น
ื ม
3 ส่วนใช่ซึ่งส่วนที่
one two three project
2 ของเดี๋ยวก่อนซิงเกิลแรก
ครับ
ของปีนี้ก็คือเป็นซิงเกิลใหม่ชื่อรักเธอคนเดียวครับชื่อ One Love เนี่ยเหมือนเสื้อที่ทำมานะฮะ
อืม
นี่ไง
นี
เสื้อ่เห็นไม่ค่อยชัดขอ
เห็นไหม
จะไม่ถอดแล้วใช่ไหม
พี่เห็นยัง ผมเนี่ยเป็นคนที่มีอะไรก็พูดแต่คนเนี้ยเอะอะได้ช่องเสียบตลอด
ชวน ก็ทำเพื่อน้อง
ไม่ต้องมาอ้างอ่ะ One Love
One Love One Love เป็นซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่
นะซึ่งเพลงนี้ มีกิจกรรมอะไรออกมาหรือยังครับ
ก็เนี่ยครับเดี๋ยว1 กุมภาจะมีกิจกรรมที่ชื่อ
อืม
One Love Exclusive Live
ครับ
ก็จะเป็นโชว์พิเศษเนี่ยครับแล้วก็ใครไปก็จะได้เสื้อด้วยอะไรเงี้ยครับใครซื้อบัตรใช่
อืม
อันนี้ก็คือเป็นยังไงเป็นโปรเจกต์การกุศลเลยป่ะฮะ
ครับผม ไม่อันนี้จะเป็นส่วนใน fan activity ก่อน
ครับ
อ๋อในส่วนที่สอง
การกุศลเดี๋ยวตามมาทีหลังอันนี้คือความบันเทิงก่อน
อืม
หนึ่งเป็นเพลงที่เราออกมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
สองก็มาเจอกัน
มาเจอกันคือฟังแล้วก็มาเห็นตัวเห็นตน
มาเจอ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ชวนกันไปทำสิ่งดีๆ
ก็เป็นส่วนที่สามผมเข้าใจเขาละเข้าใจเขาละ
ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่เป็นคนคิดเองไหมหรือว่ามีการ brainstorm กัน
อันนี้ไม่ทีมโปรโมเตอร์เขาช่วยกันคิดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็ดีนะพี่พอจริงรู้ป่ะมันคือเป็น entertainment หมดเลยทำบุญจริงมันก็เป็นความสุขนึกออกว่า
ครับ ฮะ แล้วเสื้อที่ว่านี่จะได้ยังไงต้องยังไง
ใช่ฮะ อันนี้ต้องซื้อบัตรครับซื้อบัตรในงาน
อืม
One Love Exclusive Live เสื้อนี้ดีไซน์เองด้วยนะครับ
ครับ
มีจำกัด limited เท่านั้นนะฮะ
ซึ่งจริงๆตอนดีไซน์นะฮะ
เวลาเขาจับเสื้อคุณเห็นไหม
แล้วก็ท่ามันไม่ค่อยดีใช่ไหม มันต้องอย่างนี้
เขาจับเสื้ออย่างนี้
ไม่ใช่เราจะดึงตรงนี้ออกมา
ผมเห็นคุณเฮียสะกิดหลายรอบแล้วตอนจับเสื้อเนี่ย
ภาพพจน์เสียหมดเลยเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเลยนี่รายการแรกเลยนะ
เอาละโอ้
พี่รายการนี้มันก็ต้องแบบนี้แหละก็เป็นการดึงเสื้อไ
ดึง
ให้
งก็
เสื้อให้เห็นชัดๆ
เห็นหน่อย
เฉี่ยวบ้างเพลินบ้าง
One
One Love One Love
One Love ซึ่งพี่นัทเนี่ยนะออกแบบเสื้อตัวนี้เองเลย
ใช่ครับผม
เห็นได้เลยมันจะเป็นเหมือนกันเอาอะไรมาเขียน
มันเขียน
เอาเขียนนะนี่เขียน
ไม่ออกมา
เขียนยังไงเขียนยังไง
เอามาเขียนซึ่งรู้ป่าวว่าตอนต้นฉบับอ่ะพี่นัทเนี่ยนะเอานิ้วเนี่ยกัดแล้วเอาเลือดตัวเองเขียนเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
เอาไม่ใช่เหรอ
ใครฟั
จากที่มันจะขายได้มันจะขายไม่ได้แล้วเนี่ย
เอาเหรอ
งก็ไม่ใช่ละอันเนี้ย
ทำไมออกแบบมาเป็นรูปแบบนี้พี่นัท
ไม่ก็ซิงเกิลใหม่ชื่อรักเธอคนเดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษมันคือ
อ่าฮะ
One Love
อืม
ก็เลยเอาง่ายๆอ่ะเป็นคำว่า One Love นี่แหละให้มันดูเป็นแฟชั่นด้วยเราไม่อยากให้มันเป็นเสื้อที่มันดูเป็นเหมือนแฟนคลับจ๋าหรือคนที่ชอบเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือเอาให้มันไปใส่ได้ทุกสถานการณ์
เข้าใจ แต่นี่ก็ดูชิคเนาะดูแบบมีสไตล์
One Love ดูดี
ใช่
รักเธอคนเดียว
รักเธอคนเดียว
อิงมาจากชีวิตใคร
ไม่ใช่ผม
เขาไม่ได้รักคนเดียวเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ
ไม่ คือในเนื้อหาของเพลงนี้เนี่ยมัน
โอเคโอเค
เป็นอะไรที่มันตลอดกาลกว่านั้นซึ่งผมยังไม่เจอคนนั้น
พี่ยังไม่เจอจริงเหรอ
ยังไม่เจอจริงๆจริงๆอะไรนะ
รักเธอคนเดียวไม่มีในชีวิตจริงของคุณ
มีแต่ขอให้เจอก่อนครับ
นี่
<laughs> นี่ ถ้าเกิดแบบโกหกอ่ะคนที่เขาฟังอยู่จะเสียใจหรือเปล่าพี่นัท
ไม่โกหกจริงๆไม่โกหก ไม่โกหก
ไอ้ของตัวสุดแล้วยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอ
คนนั้น นั่นหมายความว่ากำลังค้นหาไปเรื่อยๆ
กำลังค้นหา
คนนะ นี่สองคนที่พูดอะไรเนี่ย
ไม่เราก็อยากรู้ไงก็นึกออกป่ะบางทีเพลงมันก็ต้องถ่ายทอดจากชีวิตจริงที่ไม่
มีเล่นในว่า
ใช่ใช่ก็อยากรู้ไงรักเธอคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจป่ะ
เป็น ชีวิตจริงที่อยากมีแล้วกัน
One Love
นะอ่ะกิจกรรมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่พี่นัท
ครับผม กิจกรรมจะเกิดขึ้นวันที่1 กุมภาพันธ์ครับผม
1 กุมภาพันธ์นี่คือเป็นมินิคอนเสิร์ตใช่ป่ะ
ใช่ครับเรียกว่าเป็นโชว์พิเศษ Exclusive Live ครับผมแต่ว่าขายบัตร
แต่ต้องจองบัตรก่อน แต่ต้อง
16 มกรานะครับที่ตึกแกรมมี่31 ชั้น 31 นะครับที่ Music Cream เดี๋ยวผมมาขายเองด้วย
นี
ตั้งแต่กี่โมงครับพี่
มาเจอกัน่ได้ ช่วง 6 โมงเย็นครับผม
ครับผม 6 โมงเย็นก็สามารถมา
ก็เลิกงานแล้วก็มาเจอกัน
ถูกต้องมาซื้อบัตรกับมือพี่นัทได้เลย
นะฮะ ใช่ครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะได้เห็นเหมือนตอนขึ้นปก Attitude ไหมครับ
โอเคนึกว่ากันว่าแล้วเชียว นี่ยังไงก็โยงเข้าไปเรื่องนั้นได้ใช่ไหม
ไม่แหละแหมพี่เราเตรียมของไว้แล้วเราก็ต้องโชว์หน่อย
พอดีทีมงานเขามีไงเขามีภาพไงผมก็เลยอยากให้ลองโชว์หน่อย
แต่เมื่อกี้มีรูปขึ้นแล้วป่ะ มีรูปขึ้นไหมฮะ
อันไหนดูภาพสีจาก
ภาพจากปกเนี่ย
หนังสือ Attitude
นี่โอ้โหเห็นไหมเราจะได้เห็นบนเวทีคอนเสิร์ตไหมแบบนี้
เอาอย่างนี้เลยนะ
ร้องไปอย่างนี้ไปอ่ะ
เราติดไมค์ไงอู้ตายแล้ว
โอ้เห็นไหม นี่เอาจริงถามมันตรงๆนะหนังสือมันชอบมีรีทัชใช่ไหมรีไหม
รีทัชไหมเนี่ยพี่
ไปดูเลยมีคลิปเบื้องหลังอยู่ใน YouTube ไปดูเลย
ไม่เอาต้องดูตรงจริงตรงนี้สิ
และอีกหนึ่งครั้งกับพี่เป้วิศวะครับ
ก็ต้องเปรียบเทียบก่อนไหมว่ามันใช่ไม่ใช่ก็ต้องดูไหม
พูดตรงๆนะ
ฮะ
อยากเห็นเองเลยยศตลอด
ก็น้องอยากดูก็
นึกออกมา
มีคลิปเบื้องหลังใน YouTube ให้ดูได้
มีคลิปเบื้องหลัง
ของจริงไม่ได้มีรีทานอย่างเงี้ย
นะฮะดูได้นะครับ
แล้วปีนี้จะมีให้เห็นกันอีกไหมพี่
จะดูอีกแล้วเหรอที่เพิ่งถ่าย
แบบเนี้ย
นึกออกไหมไม่แฟนๆบางคนก็แบบ
ไปนะ
ก็ชอบไง
อยากเห็น ไม่มี limit เข้าใจป่ะอยากเห็นไปเรื่อยๆ
คืออยากแล้วอยากอีกอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่
คือไม่พอ
มีอีกไหมมีอีกไหม
เขาใช้คำว่าอยากเห็นไม่มี
อย่างเงี้ยเหรอ
limit
ไม่มี limit
คุณเข้าใจไหมไอ้ที่เมื่อกี้มันมี limit บางอย่าง
คือเมื่อกี้ยังไม่พอ
มันมี limit บางอย่างอยู่
ต้องมากกว่านี้อีกเงี้ยเหรอ
ไหวไหมถ้าอย่างนี้ไหวไหมถ้ามากกว่านั้นไหวไหม
ถ้าไม่มี limit ก็ไม่ไหวนะแต่ว่า
ไม่เราจะมีถ่ายแบบอย่าง summer อะไรเงี้ยชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย
จริงๆมันก็มีคนติดต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าชุดว่ายน้ำมันต้อง คือมันต้องพร้อมจริงๆไงมันต้องพร้อมทุกสัดส่ ส่วนเลยจริงๆนะ
อืม
เราก็เลย
ทำให้ผมมโนตามแล้วนะฮะ
ขอผ่านไปก่อนขอผ่านไปก่อนนะฮะ
อืม ก็รอดูซัมเมอร์นี้อาจจะได้โชคดีเห็นกัน
แล้วไม่ ครับ
อันนี้คือพูดให้เองเลยนะ
นะครับ พูดได้เองพูดได้เอง
อาจจะ คราวนี้มันมีอีกกระแสหนึ่งไหนๆมาแล้วมันช่วงสอบปากคำ
ถูก ใช่
อะไรเนี่ย
อยู่ๆคุณบอกว่าคุณรักเธอคนเดียวแล้วคุณก็กำลังหาอยู่
อ่ะฮะ
แต่ทีเนี้ยในความเป็นจริงชีวิตจริงตอนนี้เขาบอกว่าคุณกำลังกลับมาคบคู่จิ้นของคุณในตำนาน
อ๋อเหรอครับ เดี๋ยวก่อนเขามีแฟนของเขาอยู่นะเดี๋ยวผมจะโดนตบเอา
ก็ไม่รู้อ่ะกระแสข่าวมันมา
ไม่คือช่วงนี้
ก็เห็นไหมล่าสุดเห็นในอินสตาแกรมมีการถ่ายภาพคู่กันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมุง
เพราะเราไม่
โอ้
มิง
เห็นภาพนี้นาน
นี่หลายเดือนแล้วนะรูปนี้
เออ
เราไม่เห็นคำว่านัดต้นมานานแล้วไง
มาก
ยังไง
จริงๆจริงๆก็ยังสนิทกันอยู่เหมือนเดิมอะครับเพราะว่าย้ายมาก็ย้ายมาอยู่แกรมมี่ด้วยกัน
อืม เออ
แล้วก็ได้เจอกันตามงานต่างๆ
ครับ
แล้วพอดีเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่สำหรับปีนี้ก็คือเป็นเพลง
อือหือ
ถ่ายอยู่คู่กัน
ประกอบ ไม่ใช่ จะถ่ายอีกแล้วเหรอ คือคนซื้อ
ถ่ายคู่กันถ่ายคู่
พี่เป้บางทีอ๋องก็อยากรู้เรื่องงานบ้าง
เป็นเพลงประกอบ เพลงประกอบซีรีส์เพลงประกอบซีรีส์
เข้าใจปะเพลงประกอบซีรี ส์
Love Sick ครับผมซีซั่นใหม่
อ๋อแล้วเรา
ใช่
ทำไปบ้างยังครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มแต่งกันครับผม
เราจะได้ฟังกันประมาณเมื่อไหร่พี่นัท
แต่เดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยครับจะมีงานแถลงข่าว
ครับ
ได้ฟังเพลงพิเศษเพลงอื่นก่อนที่ยังไม่ใช่เพลงไตเติ้ลละครอะไรเงี้ย
นะครับก็ต้องติดตามกัน
ครับ
นะครับอ่ะโอเคสุดท้ายย้ำถึงโปรเจกต์อีกทีหนึ่งครับ
ครับ
1 2 3 ใช่ไหม
ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับปีนี้นะครับกับ 1 2 3 Project นะครับซึ่งจะมีทั้งเพลง Fan Activity Charity ติดตามกันได้นะครับซึ่งต้นปีก็ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลแรกนะครับเพลงรักเธอคนเดียวหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษ One Love นะครับแล้วก็ 16 มกรามาซื้อบัตร One Love Exclusive Live ได้แล้วก็ไปเจอกัน 1 กุมภาพันธ์นะครับส่วนเพลง 16 มกรานะครับเปิดปล่อยให้ดาวน์โหลดเขาเรียกอะไรนะริงโทนเสียงล้อสายนะครับทุกเครือข่ายทุกระบบนะฮะแล้วก็
ทุกช่องทาง
29 มกราดาวน์โหลดเพลง full song ได้ครับผม ดอกจัน 1231010 ครับ
เห็นปะมา
ดอกจัน1 3 1 0 1 0
ถูก
10 10
โอเค
ต้อง
10 10
10
10 10
จำง่ายครับ
เก่งมากเนาะจำทุกอย่างได้เองทั้งหมดนะเปรี้ยวมากอ่ะ
ครับ ศิลปิน คนอื่นยังต้องท่องมากว่านี้นะ
เดี๋ยวก่อน
จริงๆอันนี้ให้ย้ำจะเยอะเชียวนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากกับพี่นัทศักดาทรครั
เย้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคร
บ
ขอบัคุณครับ
บ นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนะครับก็มาพร้อมกับการโกอินเตอร์ของเขา
ถูกต้องเขามีรายการใหม่ที่น่าติดตามมากนะครับ
วาซาบินั่นเองนะช่วงหน้าสักครู่เดี๋ยวกับสน.แสนแสบครับ
ถูกต้อง แซ่ บ
สน.แสนแสบ